สวัสดีครับ ช่างแว่นอยู่เมืองภูเก็ตครับ ตรงย่านเมืองเก่า วันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ก็จะ เดินถ่ายวิดีโอให้ดูบรรยากาศต่างๆใน ตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ผมเดินอยู่ถนนรัศดานะครับ ย่าน เก่าแก่ของเมืองภูเก็ต ก็ตามที่เห็นนี่นะว่า ผู้คนก็ยังเยอะอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นถนนพังงาครับ เป็นย่านเมืองเก่าเหมือนกัน ก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะ ถนนพังงานะครับตรงนี้ ครับตรงนี้ก็เป็นบ้านบางเหนียวครับ ครับวงเวียนสะพานหินครับ ตึก ตึกนี้เป็นตึกลัคกี้คอมเพล็กซ์เป็นห้างเก่านะครับ ไม่ได้ใช้งานอะไร ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชม ก็ช่วงนี้ โควิดก็ระบาดนะครับรักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ